คะโอ้ยน่ารักมากน้องสาวพี่ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่าเชิญเข้าบ้านดื่มน้ำมาทานก๋วยเตี๋ยวจากคุณพี่เหมือนฝันเหมือนฝันมอบให้นะคะมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วก็มีชาไทยด้วยนะคะเหนื่อยตรงนี้ ผสมไปด้วยความสุขความสุขที่หาซื้อไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วเราเราแบบให้ให้ตรวจหลังบ้าน กล่องข้อความสนับสนุนอะไรก็เขียวหมด พี่ปาก็ ก็ได้ยินพี่แกพูดอยู่ก็เอ็นดูอยู่เข้าใจอยู่ค่ะว่า พี่ปาก็เปิดบ้านสวัสดีคุณวิไลพรนะคะ คุณพี่ประคองบอกว่าคลึ้มมาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณน้องโสพีที่อยู่เป็นเพื่อนพี่วันนี้อยู่นานเลยวันนี้หยุดงานใช่ไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยจริงๆอ่าเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนนี่ต่างก็มีงานเนาะมีงานกันทุกคนยังสละเวลาอันมี ทางต่อไปมีพลังเพิ่ม ขึ้นเยอะ คุณชมพูนุชบอกคุณมากๆนะคะเมื่อกี้กำลังบอกกับพี่อำไพว่า อ่าสารอรอการตั้งค่าเนี่ยรอรออยากจะให้พี่คะโอ้ยน่ารักมากน้องสาวพี่ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่สละเวลาอันมีค่า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขึ้นไหมขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เข้าใจว่าเพื่อนๆเราเพื่อนๆเราชาวครีเอเตอร์ทุกคนเนี่ยนอนดึกแรงมีกำลังหาภาพสวยๆจากที่ต่างๆมาให้ชมค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณพี่เหมือนฝันก็ทักทายสวัสดีคุณนงเยานะคะ น้องจอยมลฤดีบอกว่ากำลังออกบ้าน คุณพี่อำไพบอกสวัสดีจ้าน้องสาส่งหัวใจดวงที่หกมาให้จ้ามากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ คุณตุมมี่ก็ทักทายกับน้องโซฟีน้องโสพีนะคะจะเรียกมือกันจ้า ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะการจับไม้จับมือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขนาดเพื่อนๆก็ยังเปิด เปิด ฟังเพื่อนๆไปในกระเป๋าด้วยนะคะโทรศัพท์ก็อยู่ในกระเป๋าก็ฟังเพื่อนไปบ้าง ฝั่งแล้วจ้าน้องจอยอายุขนาดนี้เดินถึงฝั่งแล้วคือคือเยี่ยมมากค่ะคือ คือเก่งบอกสวัสดีค่ะพี่สา คุณชมพูนุชบอกกดใจแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาพร้อมกับหัวใจค่ะ น้องโสพีบอกเป็นกำลังใจให้นะคะ จ้า ขอบใจมากจ้ะ คุณชมพูนุชก็ที่สุดแล้วคือการจับไม้จับมือกัน เดินทางคนเดียวแล้วจะประสบความสำเร็จเป็นไปไม่ได้เนาะ เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมคะ คุณนายนาบอกคล้ายค่ะ ก็เที่ยวด้วยสนุกด้วย แล้วลาที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะ คุณวิไลพรก็ทักทายสวัสดีกับคุณพี่อำไพนะคะ คุณพี่อำไพก็ทักทายสวัสดี สวัสดีค่ะ คุณเรืองศักดิ์บอกสวัสดีค่ะพี่สา คุณชมพูนุชบอกกดใจแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาพร้อมกับหัวใจ เอาไว้วันหน้า ไว้วันหน้าพี่อำไพ ลืม ลืมเนื้อลืมอะไรด้วย แล้วด้วยความที่เรา เราไม่ได้ร้อง ยาสร้อย ยาสร้อยถามว่าสาธิตาผ่านหรือยัง <laughs> แอบ สวัสดีค่ะ พี่อำไพ เห็นโปรไฟล์พี่อำไพมาแล้ว ดีใจมากเลย กำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ปาก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ สวัสดีคุณชมพูนุชนะคะ หนังยาว บางร้องเพลงเพราะ พี่อำไพก็ร้องเพลงเพราะนะคะ แต่เข้า เข้าไปในบ้าน หายากจ้า ต้องเข้าไปบ้านป๋าถึงจะเจอ <laughs> ยังดีนะเนี่ย มี มีไหมคะ คุณนายนาบอกคล้ายค่ะ ก็เที่ยวด้วยสนุกด้วย แล้วไหมคะ คุณนายนาบอกคล้ายค่ะ ก็เที่ยวด้วยสนุกด้วย แล้วยาค่ะ <laughs> คุณพี่อำไพบอกว่า เย่เย่ได้ยินแล้ว <laughs> คุณตุมมี่ก็ทักทาย สวัสดีค่ะ คุณเรืองศักดิ์ คุณพี่ประคองก็ส่งดาว ประสิทธิภาพมาให้ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนายนาเห็นโปรไฟล์เข้ามาแล้วพร้อมกับหัวใจรัวๆ สวัสดีค่ะ พี่อำไพเห็นโปรไฟล์พี่อำไพมาแล้ว ดีใจมากเลย กันในในไลฟ์สด แต่บางครั้งเราเราได้ไปดูหนังสั้นหนังยาวของเพื่อนเรา ก็เหมือนเรา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่ประคองบอกสวัสดีค่ะน้องสาขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ประคอง ดีค่ะ เพื่อนเรากำลังรับชมอยู่เนาะสลวย คุณนองยางก็บอกว่าสวัสดีเพื่อนทุกคน สวัสดีเล็กนะคะ สาธิตาก็มาเปิดบ้านไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะ เพื่อรอการตรวจสอบการตั้งค่านะคะ หายไปหรือเราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราได้นาทีเพิ่มขึ้นมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย สาธิตาหยุดร้องไห้แป๊บนึงยังไม่ได้ตั้งค่าเลย คุณพี่บุญส่งบอกส่งดวงใจให้ใจเพราะว่าสาจำเวลาพี่พี่อำไพเปิดได้ไงเก้าโมงเช้า แต่ต้องเข้าไปค้นหาถึงจะเจอค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย พี่จุ๋มบอกสวัสดีนะจ๊ะสามาส่งกำลังใจให้แล้ว ขอบคุณมากค่ะพี่จุ๋ม แหมพี่การส่งกำลังใจสวัสดีกับคุณสมชายนะคะ น้องโสพีบอกสวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นพี่บุญส่งเข้ามาแล้ว พี่บุญส่ง คุณพี่ประคองบอกส่งหัวใจนะคะ ขอบคุณมากๆ คุณพี่อำไพก็ ทักทายตอบกับคุณชมพูนุชว่าด้วยความยินดีค่ะ คนไม่เตือนมาเลย แต่ด้วยความที่เรามีความผูกพันกัน เราก็เราก็ยังจำกันได้นะคะว่าเอ๊ะ และกำลังใจที่ดีค่ะ คุณพี่ปาบอกสู้ๆจ้า ขอบคุณมากค่ะ พี่ปา พี่ปาก็เช่นกันนะคะเตอร์เท่านั้นที่มีค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลย พี่จุ๋มบอกสวัสดีนะจ๊ะสามาส่งกำลังใจให้แล้ว ขอบคุณมากค่ะพี่จุ๋ม แหมพี่การส่งกำลังจะร้องเองเหมือนกันแหละแต่เกรงใจเพื่อนๆค่ะกลัวร้องเพราะเกินไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบุญมาทองเนตรกำลังเข้ารับชมอ๋อค่ะ คุณบุญมาบอกส่งใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณบุญมาขอบคุณมากค่ะ คุณพี่ขนาดนี้ก็ก็ก็แค่นั้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นความสุขที่ที่แบบ ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆ จะมีความคิดแบบนี้นะคะ อย่างอย่างบางทีเพื่อนเพื่อนเราบางคนน่ะถ้าเขาเปิดบ้านก็เป็นอะไรที่ดีนะคะที่คอยที่คอยแบบ ห่วงกันที่คอยคิดถึงกัน ความสุขสวัสดีน้องปลาแป้งแดงค่ะ คุณชมพูนุชก็ทักทายสวัสดีคุณพี่อำไพก็ ก็ ของของพี่อำไพบางครั้งสาก็เห็นนะแจ้งเตือนมาที่กระดิ่งแต่เมื่อเช้าสาไม่แถมตามวัยชาวครีเอเตอร์อย่างอย่างอย่างพวกเราคือนอนดึกด้วยค่ะพักผ่อนน้อยเนาะ มาดามจุ๋มบอกตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น เหนื่อยตรงนี้เป็นการเหนื่อยที่มีความสุขเนาะมีความสุขที่มีเพื่อนมาเป็นกำลังใจถึงแม้ว่าสายังไม่ได้ตั้งค่า ทางต่อไปมีพลังเพิ่ม ขึ้นเยอะ